ไฮยา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้มหัสวีร์ค่ะ วันนี้เป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยที่เรากลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับงาน
สวัสดีครับ ครับผม
Money Expo แห่งนี้นะคะ
นะฮะแล้ววันนี้ก็ยิ่งใหญ่อีกเช่นเคย
แน่นอนอยู่แล้วมาพร้อมกับ
ครับผม
brand ambassador ของเรานะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยกับโรงรับจำนำ Easy Money ในงานนี้นอกจากจะมีของรางวัลพรีเมียมสุดพิเศษ แล้วก็
ครับผม
เรายังมีโปรโมชั่นด้วย
มา มีโปรโมชั่นมาแจกให้กับทุกคน ได้ช็อปกันเยอะมากๆช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายปีนะ
ใช่ ถูกต้อง
ใครที่ยังไม่มีเงินเที่ยวนะฮะก็สามารถเอาสินเชื่อของคุณเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดได้หรือว่าอยากจะได้ทองคำนะครับผมไปอวดเพื่อนๆ
ถูกต้องค่ะ
ที่บ้านที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ครับเราก็สามารถเข้ามาซื้อทองกันได้นะฮะเพราะว่า Easy Money ของเราเนี่ยเป็นสินเชื่อทางเลือกนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนทรัพย์เป็นเงินสดได้
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับงานนี้นะคะสำหรับขาช็อปทั้งหลายพลาดไม่ได้เลยในกลุ่มของอัญมณีเครื่องประดับเพชรค่ะจัดรายการลดจากป้าย
ครับผม
20% ค่ะเข้ม ลดเยอะมากๆที่สำคัญซื้อไปแล้วรับจำนำกลับคืนที่ 80% ตลอดอายุการใช้งานด้วยนะคะเข้ม้
โอ ใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถเข้ามาช็อปกันได้นะครับผม
ค่ะ
แล้ววิธีการเข้ามาเป็นลูกค้าก็ไม่ยากเลยครับผมไม่ต้องมีบัตร
ค่ะ
ไม่ใช้บัตรเครดิตนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับเพียงแค่คุณนำบัตรประชาชนมาแค่1ใบนะครับผมก็สามารถเข้ามาเป็นลูกค้าของ
ใช่ ค่ะ
Easy Money ได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เจอกันวันนี้ก็มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเข้มเจอกันกับงานนี้อีกครั้งหนึ่ง
ดีใจและอบอุ่นมากๆครับผมทุกครั้งที่มางานกับ
ค่ะ
Easy Money นะครับก็จะได้รับความอบอุ่นแบบนี้อยู่เสมอๆนะครับใครที่ได้ยินเสียงและอยากจะ
ค่ะ
ช็อตไหมฮะไม่ช็อตเนาะ
ไม่แน่ใจค่ะ
ครับก็เข้ามาดูกิจกรรมดีๆกับทาง Easy Money ได้นะครับในวันนี้เราก็มีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับเป็นหมอนนะฮะ
ใช่
เป็นหมอนพร้อมลายเซ็นนะฮะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น Easy Money นะครับ
โอ้โหน่ากอดจริงๆเลยอยากจะนอนไม่อยากตื่นขึ้นมาเลยค่ะเข้มค่ะ
ตื่นนะฮะตื่นนะฮะ
ค่ะ
จะได้ช็อปช่วงปลายปีฮะ
ถูกต้องแล้วค่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่สำคัญเข้มปีนี้เป็นปีที่3แล้วนะคะน้องเข้มกับการเป็น
ครับผม
brand ambassador กับ Easy Money
ใช่ครับแล้วจะบอกว่า Easy Money เนี่ยขยายสาขาได้เร็วมากๆตอนนี้ก็97
ค่ะ ค่ะ
สาขาไปแล้วนะฮะทั่วประเทศไทยนะครับผมใครที่อยู่ใกล้ตรงไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการตรงนั้นได้
ใช่ ใช่ค่ะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนทรัพย์เป็นเงินในรูปแบบของการจำนำนะคะก็เชิญได้เลยที่
ครับผม
Easy Money เน้นย้ำเลยเรามีสาขามากถึง 97 สาขา นะคะมีในส่วนของโรงรับจำนำเนี่ยมากถึง 92 และอีก 5 Easy Money Shop ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายของหลุดจำนำนะคะมือสองของแท้ราคาดีดีค่ะเข้ม
ครับ ใครที่จะนำของมา จำนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรนาฬิกาหรือของแบรนด์เนมต่างๆนะครับที่นี่เราดูแลสินค้าของคุณได้ดีเหมือนกับตัวคุณดูแลเลยอาจจะดียิ่งกว่าด้วยซ้ำ
แน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีมาตรฐานในการเก็บรักษาด้วยเป็นมาตรฐาน
นะฮะ
ISO 9001 2015 ค่ะการันตีได้วันมาวันกลับสภาพเดิม 100% แน่นอนค่ะเข้ม
และตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกนะฮะที่จะเข้ามาเจอกันในตามสาขาได้นะครับตอนนี้เรามีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะชื่อ www.easymoney.co.th ค่ะเข้มเว็บไซต์นี้สามารถประเมินราคาออนไลน์ได้รู้ผลไวภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเอง
มีแอปพลิเคชันด้วย
เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการส่งดอกเบี้ยค่ะเข้ม ขอเพิ่มวงเงินได้ขอลดเงินต้นเพื่อลดดอกเบี้ยได้ด้วยนะคะ
ครับ หรือว่าใครที่อยากจะรู้นะครับผมราคาของ
ค่ะ
ทรัพย์สินของคุณว่ามีราคาเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเช็คราคาได้ผ่านแอปก็ได้หรือว่าจะเข้ามาที่สาขาได้
ต้อง ค่ะ ค่ะ ได้เลยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะในส่วนของแอปพลิเคชัน Easy Smart สามารถช้อปปิ้งของมือสองได้ด้วยนะคะถือว่าสะดวกสบายเหมาะมากๆเลยสำหรับยุค 5G แบบนี้นะคะ
ครับผม
มางานนี้น้องเข้มได้ไปสักชิ้นหรือยังคะ มีเล็งๆไว้ไหมอยากได้อะไรไปบ้าง
ตอนนี้ มีเล็งๆของที่บ้านจะมาจำนำแล้วฮะ เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวมา เผาผลาญเงินในบัญชีไปเยอะมากเหมือนกัน
ค่ะ ตัวเบาเลย
เดี๋ยวต้องเอามาจำนำแล้วครับเพราะว่ามั่นใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าเอามาจำนำที่ Easy Money เนี่ยสินค้าเราจะยังคงความเหมือนเดิม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับความสวยงามเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ให้ราคาดีมากๆเลย
ใช
Easy Money รับจำนำทองคำอัญมณีเครื่องประดับเพชรกระเป๋าแบรนด์เนมพระเลี่ยมก็ได้ใครแบบว่าเป็นสายวัตถุมงคลนะคะ
่ ครับ
ก็เรียนเชิญได้เลยด้านหลัง อยู่กับบูธ Easy Money นะคะวันนี้มาพร้อมกับเข้มหัสวี brand ambassador ของเรานะคะ
ครับแล้ววันนี้เรามีมาสคอตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนี่ ลูกชายดิฉัน
ฮะ
สามารถที่จะไปร่วมตั้งชื่อน้องได้ด้วยนะคะผ่าน
น้องดื้อไหมฮะน้องดื้อไหม
ดื้อไหม
ดื้อเหรอครับ
พยักหน้านี่คือ
น่ารักจริงฮะน่ารักน่ารักน่ารัก
น่ารักแล้วก็ที่สำคัญ alert มาก
ฮะ ครับผม ฮะ โอ้ยขวัญใจคุณแม่ของพี่ ไม่มีชอบเองบ้างเลยนะฮะ แบบพี่ชอบน้องจริงๆเลยไม่มีนะฮะ
ทำทรงจริงๆอ่ะ
แต่มีถ้าเป็นแบบวัยรุ่นนะ
ค่ะ
แม่หนูชอบพี่มากเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยอุ้ยลูกชอบมากลูกชอบมาก เมื่อไหร่จะมีแบบอุ้ยพี่ชอบหนูมากเลยอย่างเงี้ยไม่มีเลยฮะ ไม่เป็นไรถ่ายรูปไปฝากลูกฝากคุณแม่ได้
ค่ะ
นะฮะ เอ้า อ๋อโอเค ประทานโทษ
สำหรับช่วงท้ายกิจกรรมวันนี้นะคะเรายังมีแจกโทรศัพท์มือถือด้วยไปเล่นออนไลน์กันได้
เฮ้ย มีแจกกิจโอ้โหผมอยากเล่นกิจกรรมเลยได้ไหมฮะ
โทรศัพท์มือถือ เริ่มเข้ากิจกรรมแรกกันไหมใครอยากได้ของรางวัลบ้างคะ เอาล่ะ วัน วันนี้น้องเข้มมีหมอนมาแจกพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ นึกถึง Easy Money ต้องนึกถึงเรื่องเงิน ใครมีแบงค์50ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาคุณพี่มีกี่ใบ มีมากสุดได้ไปเลย1ใบ
อ่า
ใครมีมากกว่า1ใบคะ
ใคร
เท่าไหร่2มากกว่า2มีไหม
3ใบ
3ใบค่ะ กี่ใบ หลายใบ
100 ใบแหละฮะ
100ใบถึงไหม มีปึ้งหนึ่ง
โอ้ย
มีปึ้งหนึ่ง
อันนี้
ขอหน่อย
กี่ใบอ่ะ อันนี้กี่ใบอ่ะ
ขอหน่อยใครจะได้เป็นเจ้าของหมอนจากน้องเข้ม
พก ฮะ
100ใบเหรอ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
มีมากกว่า100 ใบไหมฮะ
100ใบพี่ผู้ชายสายหน้าไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
ถ้ามาเป็นตับขนาดนี้ก็ให้พี่
ให้ไปเลย
ครับ
นะคะเดี๋ยวรอถ่ายรูปนะคะตอนจบกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยินดีด้วย
แต่เรายังไม่หมดแค่นี้นะ
มีอีกเยอะค่ะเข้ม
เดี๋ยวมีแจกอีกครับเดี๋ยวมีแจกอีกฮะ
นึกถึง Easy Money ต้องนึกถึงสีแดง
ครับ
ขอแบงค์ร้อยค่ะยกค่ะ แบงค์ร้อย แบงค์ร้อย ใครมีแบงค์ร้อย16ใบคะ
ฮะ
แบงค์ร้อย16ใบถึงไหม
ฮะ
กี่ใบ
ผมว่า
ขอ16ใบ วันนี้วันที่16วันดีซะด้วย เท่าไร ขอ16ใบอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนั้นเท่าไหร่
ฮะ
16ไหม16 16แล้วมีเลข16อยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ฮะ
เลข16มีไหม
ขอบคุณนะ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เรามาแบบเป็นมิตร
ไม่ใช่แล้ว มิจฉาชีพนะคะ
ครับมีเลข16ในนี้ไหม
เอามีให้ไปเลยใครเร็วใครได้
มี
คนไหนคนไหน
ไหม
3คนมาข้างหน้า
มี
คนไหน 3 คนมีกี่คนมาข้างหน้า
3 มีกี่คนนะ ฮะ16มีนะเชิญนะ
4คนอ่ะพอขอ4คนนี้
มีเชิญนะ4คนนะ
5 คนอ่ะ เป่ายิงฉุบอ่ะเก็บไหนขอดู
ฮะ
จริง10ไหน16อ่ะคุณพี่ไหน16 16 16 น้อยออก
นี่หนึ่ง
น้อยออกค่ะน้อย ออกเร็ว เอาเก็บก่อนคุณแม่เก็บก่อน น้อยออกเลย1 2 3อ่ะคุณพี่เสมอ
เสมออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เสมอไหมหนึ่งไป
ออก
ออกค่ะ ไป
ออกฮะ
ออก มา
เอ้ย ง่ายฮะ
เดี๋ยวรอรับของรางวัลข้างเวทีได้เลยนะคะ ต่อมา สนุกไหมคะวันนี้ เหนื่อยแล้วเกินมีแต่คนรวย กิจกรรมต่อมา เกมจับผิดภาพ
มาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมจับผิดภาพนะฮะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะ มีภาพให้จับผิดนะคะ สองชุดด้วยกันเริ่มต้นภาพแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะตั้งชื่อลูกชายดิฉันนะคะ ไปสามารถร่วมสนุกกันได้ที่เพจโรงรับจำนำ Easy Money นะคะ อยู่กับบูธโรงรับจำนำ Easy Money นะคะ วันนี้ เรามีของพรีเมียมมาแจกจากน้องเข้มเปลี่ยนภาพค่ะ ทีมงานเปลี่ยนภาพค่ะ
อะไรที่หายไปฮะ
เจอหรือยัง ขออีกครั้งหนึ่ง ตรงไหน ใครพร้อมแล้วเจอกันแล้วเนาะ เจอกันแล้วเนาะ ขออีกรอบขออีกรอบทีมงาน เจอแล้วเนาะ พร้อมแล้วนะคะ เห็นแล้วเนาะคุณพี่เห็นกันแล้วเนาะว่าตรงไหน ใครพร้อมแล้วชูนิ้วก้อยค่ะ คุณพี่ ถูกต้องค่ะ เย้ ตาดีมาก คุณพี่ทีมงานเดี๋ยวรอรับของรางวัล เฉลยเลยค่ะ ทีมงานเฉลยหน่อย
ตรงนี้นะ
ใช่เฉลยเลยค่ะ เฉลยหน่อย ด้านข้างนะคะ จะเป็นของที่เราสามารถเปลี่ยนทรัพย์เป็นเงินได้นะคะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพต่อมานะคะ ดูดีๆตรงไหนนะ ตรงไหนนะเปลี่ยนภาพค่ะ เปลี่ยนภาพค่ะ อ่ะคนไทยถูกเยอะมากเลย มีโทรศัพท์มือถือไหมคะ ใครมีแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือ 50% บ้าง ได้ไปเลย
<laughs>
อ่ะด้านหลัง แล้วคุณพี่รู้ไหมตรงไหนเนี่ยเกมเนี่ย ตรงไหนไอ้ภาพที่ผิดอ่ะตรงไหน เจอไหม อ่ะเจอแล้วเดี๋ยวรอนะคะรับของรางวัลข้างเวทีได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอตอนช่วงท้ายเนาะ ต่อมานะคะเป็นเกมแฟนตัวยง ทีมงานเบาเสียงหน่อยนะคะ
แฟน
กิจกรรมรอบนี้สำหรับแฟนตัวยงของน้องเข้ม
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องเข้มเป็นคนช่วยตั้งคำถามดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าใครในที่นี้เป็น
ฮะ
FC ของน้องเข้มตัวจริงหรือไม่
ฮะ
คำถาม ให้เข้มเป็นคนตั้งไหมคะ
ได้ครับ
คำถามว่าอะไรคะเข้มคะ
แฟนตัวยงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คงเป็น สายลม
ค่ะ
ที่ อะไรนะพี่
คำถาม
คือผมอ่านไม่ได้พออ่านแล้วมันจะเป็นเพลงไง
ถ้าเธอเข้าใจสายลมที่พัดผ่านเข้ามา
ที่พัดผ่านเข้ามา เธอจะมองเห็นว่ารักที่ตามหา
เธอจะมอง
มันอยู่ไม่ไกล
ค่ะ
รักจะคงอยู่ ตรงนี้เสมอ
ยาวไปแล้วมั้ง
มันเป็นเพลง ถ้าใครตอบได้ไม่ต้องตอบนะฮะให้คนที่ตอบไม่ได้ขึ้นมาตอบฮะ
คำถามนี้คือ ผลงานที่เกี่ยวกับตัวน้องเข้ม
อ่า
อันเนี้ย คืออะไร หนึ่งสอง จับหูค่ะ คุณพี่เป็นอะไรนะ เป็นเพลงถูกต้องค่ะ
อ่า
เป็นตัวจริงจริงๆด้วย ต่อมา ต้องบอกชื่อเพลงใช่ไหมชื่อเพ
ฮะ
ลงว่า
อ่า
เอาแล้ว มีคนยกมือชำเหรอ ชำเหรอ ใคร อยากตอบ ชูนิ้วก้อยหน่อยค่ะคุณพี่ เป็นอะไรคะเพลงอะไรคะ
เพลงอะไรฮะ อ่า สำหรับ
เลยค่ะ
สำหรับเพลงสายโลหิตไม่ถูกนะฮะ สายลมนะฮะ
เพลงสายลมนะคะซึ่งเป็นเพลงของเข้มเนาะ
ครับ ใช่สายลมตนภูดังตั้ม
เอาละ ต่อมาคำถามขอจากน้องเข้มอีกหนึ่งคำถาม
อ่า เรามีมาแจกเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามีหมอนมาแจกเยอะมากเลย อีกหนึ่งคำถามที่เข้มจะถามนะครับ
แบบ
สคริปต์ว่าอะไรนะ
น้องเข้มเนี่ย
ครับ
เป็น brand ambassador
<laughs>
ของ Easy Money มาแล้ว แล้วยังไงเฉยๆ
<laughs> เป็น brand ambassador มาแล้ว มาแล้วหรือยัง มาแล้วกี่ปีฮะ
อ่ะพร้อมก่อน ใครพร้อมแล้ว เอามือ จับหัว อ่ะคุณพี่ผู้ชาย
สี่
4 ปี ผิดค่ะ นิดเดียว นิดเดียว
กี่ปีนะ15 35ผมยังไม่เกิดเลยนั่นน่ะ35 ปีเลยพี่
อ่ะเดี๋ยวเล่นกันก่อน อ่ะได้ก่อนละอ่ะคุณพี่กี่ปีคะ3 ปีถูกต้องค่ะ
35 ปีเลยพี่
3 ปีแล้วนะคะเข้ม
ได้ฮะ
บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง brand ambassador คุณภาพของเราจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ยังไงฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะคะกับกิจกรรมช่องทางออนไลน์ค่ะเข้ม
ครับผม
วันนี้เราจะมีกิจกรรมฟินกับเข้มส่งท้ายปี X Easy Money นะคะที่เพจโรงรับจำนำ Easy Money
ครับ
โดยไปที่เพจโรงรับจำนำ Easy Money นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็เปิดโพสต์ของคุณให้เป็นสาธารณะค่ะ พร้อมบรรยายภาพกิจกรรมนะคะ #เข้มหัสวี ที่บูธ Easy Money นะคะ
ใครที่มียอดไลค์เยอะสุด
พร้อมกับบอกอะไรที่เกี่ยวกับ Easy Money 2 อย่าง ง่ายมากเลยนะเพราะว่า Easy Money ของเราเนี่ยเป็นโรงรับจำนำเป็นสถาบันสินเชื่อทางเลือก
ง่ายมากง่ายมาก ครับผม
รับจำนำของหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำอัญมณีเครื่องประดับเพชรนาฬิกาแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมพระเลี่ยมต่างๆนะคะ
ครับ
อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 0.99 อายุตั๋วนานสูงถึง 6 เดือนนะคะ สามารถทำธุรกรรมผ่านทางแอปพลิเคชัน Easy Smart ได้ด้วยนะคะ
ครับ อันนี้มีกำหนดเวลาไหมฮะ หรือว่าให้ทุกคนที่ร่วมกิจกรรม
กติกา เราจะ ลุ้นค่ะสำหรับผู้โชคดี3ท่านที่ตอบได้ตรงใจทีมงานแล้วก็บรรยายได้แบบจับใจกรรมการเราที่สุดนะคะ
ครับผม สุ่มแจกสุ่มแจกเพราะฉะนั้น
3 รางวัล
ก่อนที่จะกดโพสต์คิดดีๆคิดให้ดีๆนะฮะ
อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะประกาศผลวันนี้นะคะเวลาประมาณ 15 นาฬิกาค่ะ ก็สามารถติดต่อกลับมาได้ที่ Facebook โรงรับจำนำ Easy Money ภายในเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ค่ะเวลาหวยออกพอดีเลย
หวยออกพอดีเลยเฮ้ยซื้อหวยกันยังเนี่ย
วันนี้ได้
ซื้อยังฮะ
ไม่เล่น
ไม่เล่นหวยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเลขเคลื่อน <laughs> ไม่เล่นไม่เล่น
ซื้อไปแล้วเขาบอก
เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน ซื้อตัวไหนไปครับ โอ้ โอเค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 เดี๋ยวเลขเคลื่อน
อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่ เยี่ยมชมในงานนี้อยู่นะคะช่วงท้ายเรายังมีกิจกรรมจากน้องเข้มให้ร้องเพลงให้เราฟังด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ
วันนี้จัดมากี่เพลงคะเข้มขา
ผมอัดอั้นอ่ะเอาจริงๆผมแบบว่าผมไป
ค่ะ
ต่างประเทศมานานแล้วทีนี้ผมแบบไม่ได้เจอ
ค่ะ
มิตรรักแฟนเพลงของผมเนี่ย
ค่ะ
มานานมากๆแล้วก็เลย
ค่ะ
เตรียมมาแบบ อย่าง
จะเต็มอ่ะ
จัดเต็มอ่ะ เพลงหนึ่งไว้แล้ว แต่ร้องวน
ร้องวนเอา
ร้องวนร้องวนเอาเตรียมมาสองเพลงครับ สองเพลงสองเพลง
เดี๋ยวรอฟังกันนะคะแล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมดีๆในเพจโรงรับจำนำ Easy Money ด้วยนะคะ
ครับผม เฮ้ยเรามีอะไรแจกอีกไหมฮะ
อ่ะ
ไม่ที่ยืนอยู่ตรงนี้
มี อีก
ช็อปสินค้าไปยังฮะซื้อสินค้าไปยัง
งานนี้มีโปรโมชั่นเครื่องประดับเพชร ลด 20% อ่ะแจกอีกรางวัลหนึ่งดีกว่า
มาเราต้องแจกมาต้องแจกเพราะ Easy Money เราติดแจกติดรถ
ใช่ แจกหมอนไปเลย
นะ
จากน้องเข้ม
ครับผม
มันจะมีอันนี้ค่ะเข้มค่ะ ข้อนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ค่ะ
นะ ช่วงก่อนจะเห็นนะช่วงก่อนจะเห็นได้ว่าผมชอบไปปั่นจักรยานนะครับผมเอาเป็นว่าตอนนี้ใครที่มีรูปตอนที่ผมไปปั่นจักรยาน
ค่ะ
ในโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ค่ะ
รับของรางวัลไปเลย
อ่ะเปิดเลยค่ะใครมีคุณพี่มีไหม รูปตอนปั่นจักรยานของน้องเข้ม IG อะไรก็ได้มั้ย อ่ะมีไหมใครมียกเลย
นี่
ได้ไปอีกแล้วเหรอ อ๋อของเพื่อนเขาบอกของเพื่อน ยืมเพื่อนมาปะเนี่ย ยินดีด้วยนะคะ
ดีนะที่เป็นรูปนี้
เอาล่ะจบกิจกรรมไปแล้วเดี๋ยวเรียนเชิญผู้โชคดีอ่ะลุกขึ้นค่ะผู้โชคดีลุกขึ้นรับของรางวัลจากน้องพริตตี้สาวสวยของเรา มาถ่ายภาพร่วมกัน หน้าเวทีกับน้องเข้มได้เลยนะคะ รับของรางวัลด้านข้างเวทีเลยนะคะ รับของรางวัลเสร็จแล้วถ่ายภาพพร้อมน้องเข้มได้เลยขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะฝากโรงรับจำนำ Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ brand ambassador เข้มหัสวีร์ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ขึ้นมาเลย เร็ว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 ไป พร้อมไหมคะ เสร็จแล้วพูดว่า easy ค่ะ1 2 3 easy อีกสักภาพหนึ่ง mini heart mini heart 1 2 3ขอบคุณมากค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะ อยู่กันไปนะคะกับบูธกิจกรรมจากโรงรับจำนำ Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์นะคะ
ใช่ เหมือนกับได้รับหมอนอย่างเงี้ยฮะรับง่ายๆเลยเป็นกิจกรรม นะครับ กิจกรรมเรายังไม่หมดนะฮะเรายังมีเพลงมาฝากกับทุกท่านนะครับที่เดินไปเดินมานะครับผมแล้วก็ยังงงงวยแล้วก็สงสัยว่าตรงนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับเผื่อจะได้ของรางวัลกลับบ้านไปนะครับวันนี้เรามีแจกโทรศัพท์ด้วย
ใช่ ถูกต้องรางวัลใหญ่สุดคือโทรศัพท์มือถือค่ะเข้าไปติดตามกติกาได้ที่เพจโรงรับจำนำ
นะฮะ ครับผม
Easy Money
ครับผม
ช่วงท้ายนี้แล้วค่ะเข้มขามีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมคะสำหรับผลงาน
ครับผม ตอนนี้นะครับก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องเมืองแก้วครับแล้วก็ฟ้าพยับนะครับที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกไหม <laughs> ประมาณนี้ครับผมก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียของเข้มทุกช่องทางนะครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็ไปดูไลฟ์สไตล์ของเข้มได้นะครับผมหัสวีฮะ
ค่ะ ค่ะสำหรับรอบนี้เดี๋ยวให้น้องเข้มพักดื่มน้ำสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวมาพบกับบทเพลงอันไพเราะจากเข้มหัสวีร์
ครับผม
ที่อัดอั้นมาเหลือเกินเดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะ
ได้ ช่วยผมด้วยนะฮะ ท้องฟ้าครับ
อีกนิดเดียว ไหวไหมเนี่ย ร้องได้เนาะท้องฟ้าเมื่อกี้เข้มบอกร้องกี่เพลงนะ สอง